ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับ วันนี้น้องเคนนี่จะมาทำข้าวเหนียวมูนนะครับ หรือข้าวเหนียวทุเรียนนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ น้องเคนนี่จะทำการใส่กะทิลงไปนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ เราจะใส่กะทิลงไปนะครับ ครับ เราจะทำการเคี่ยวกะทิไปก่อนนะครับ นิดหน่อยนะครับ ให้กะทิเขาแตกตัวนิดๆนะครับเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับ สไตล์ต่างแดนนะครับเพื่อนๆ ครับ พอน้ำกะทิแตกตัวนะครับ น้องเคนนี่ก็จะใส่เกลือลงไป นิดหน่อยนะครับ นี่คือเกลือนะครับเพื่อนๆ ใช้น้ำกะทิ สี่ร้อย มิลลิกรัมนะครับสองกระป๋องนะครับเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เคี่ยวไปอีกสักพักนะครับเพื่อนๆ น้องเคนนี่จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะเพื่อนๆ สองช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปเพิ่มนะครับ สองช้อนชานะคะเพื่อนๆ จะทำไม่หวานมากนะครับ คนเบาๆ เปิดไฟเบาๆนะครับ จนกว่าน้ำตาลเขาจะละลายนะครับ สูตรนี้กะทิจะไม่แตกมันนะคะเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะเพิ่มน้ำตาลลงไปอีกนะครับ สามารถปรุงได้ตามรสชาติเลยได้เลยนะครับ ใครชอบทานหวานมันก็สามารถปรุงได้เลยนะครับ แต่น้องเคนนี่ทำไม่หวานนะครับ จะเอากลิ่นหอมของกะทินะครับ ครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะพักไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะทำการแยกน้ำกะทิออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งเราจะทำเป็น อ่าสำหรับ อ่า น้ำกะทิใส่เนื้อทุเรียนลงไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะใช้สำหรับมูนข้าวเหนียวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะทำส่วนนี้นะครับ แยกไว้สองส่วนอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ
สั่งทุเรียนมาจาก
ไปดูเมืองไทยนะครับเพื่อนๆ ได้มาสองเม็ดนะคะ ก็เลยจะทำ อยากกินข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ เออ แล้วน้องเคนนี่ก็จะทำการ ทำข้าวเหนียวทุเรียนก็เลยจะใส่ เนื้อทุเรียนลงไป เพื่อที่จะทานกับข้าวเหนียวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่ขอตัวแกะเนื้อทุเรียนก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะใส่เนื้อทุเรียนลงไปนะครับ ทำน้ำ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อทุเรียนนะครับ อืม คนเข้าไปสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ กะทิทุเรียน หอมๆนะครับเพื่อนๆ หรือว่าได้กลิ่นส่งทั่วบ้านเลยนะครับ เมนูนี้สำหรับฝรั่งแล้ว พ่อบ้านฝรั่งนี้คงจะเมานะครับเพื่อนๆ แต่สำหรับคนไทยเราคนที่ชอบทุเรียนเนาะ ก็เป็นเมนูที่ อร่อยเหมือนกันนะครับ น้องเคนนี่ทำง่ายๆนะครับ ต้องได้ทานทุเรียนก็ปีละครั้งนะครับ เพราะราคาค่อนข้างแพงนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่พักไว้นะครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการวอร์ม ทำการอุ่นนะครับ น้ำกะทิที่น้องเคนนี่ได้ทำการ ตั้งไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ น้องเคนนี่ก็จะทำการใช้ข้าวเหนียวลงไปมูนนะครับ เดี๋ยวทำให้อุ่นๆก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่คือข้าวเหนียวนะครับ ที่น้องเคนนี่นึ่งนะครับ ร้อนๆ เราต้องใช้ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ลงไป มูนนะครับ เขาจะได้ดูดซึมน้ำกะทิได้ดีนั่นเองนะครับ
ครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวน้องเคนนี่จะทำการนำข้าวเหนียวลงไปนะครับ เพื่อนๆ นี่คือข้าวเหนียวนะครับ ลงไปเลยนะครับ เราจะนำลงไปมูนนะครับ ปิดไฟนะครับเพื่อนๆ คนเขาให้เข้ากันนะครับ ให้เขา ละลายนิดนึงนะครับเพื่อนๆ น้ำกะทิน่าจะเยอะไปนะครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่เติมข้าวเหนียวลงไปอีกนะครับ คนเขาให้แตกตัวนะครับนิดนึงเพราะข้าวเหนียวก็จะได้เป็นเม็ดสวยงามนั่นเองนะครับเพื่อนๆอืมง่ายๆเองครับเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองปิดฝาแล้วรองให้ข้าวเหนียวเขาดูดซึมน้ำกะทินะครับเขาจะออกมาสวยงามนะครับเพื่อนๆง่ายๆนะครับเมนูนี้เพื่อนๆสามารถทำทานได้นะครับครับเคนนี่ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่เสมอ Thank you for watching. I hope you enjoy my video. I hope to see you next video again. Vielen Dank für das Anschauen. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Bis bald. See you next clip video นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Kenny Thai Cook and Traveler.